ตอนนี้ตอนนี้กำลังเขาสากตอนนี้ทุกคนเลยเเออดาอย่างเดียวนะเดาซอบมังกรกับตอนแรกไะไรกัเป็นนางเอกเอ็มบีเท่านั้นเนาะบ้านนางเอกนี่เนาะเกมโตนะเด้าสาวฮ่อลกงเกมโตเขาสากครับเลยครับสบายดีและสวัสดีนะทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทำสแนลคอ่กัาเนาะ มื่อนี้ก็บ่ได้ไปขึ้นผู้ขึ้นพาท่านได้เมื่อเนี้ยเลยไ่ได้ขึ้นดงเมื่อนี้มาเงินนห้องเพื่อนเบรนนะมาถ่ายเอ็มวีมาเบื่องเบื้องหลังการถ่ายเอ็มวีของเพิ่นเนาะมนโซเสียงภาไทยเพิ่นเนาะซ่องเพิ่นก็ได้มื่อนี้ยชิมานเบิ่งเบื้องหลังของเพิ่นการถ่ายทำเทุกคนเนาะแต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องเนาะเพืเป็นกำลังใจให้คิดต่อไปพี่น้องเลยมื่อนี้พักก็กินเบลเพิ่นลยเมื่อนี้ยพักอะไรเห็ดเบลสุกกินมื่อนี้ยพักก็ ลงานเพลงนกกระแดดเด,ด้าเพิ่นว่า <laughs> นกกระแดดเด,ด้าทางลาวนนเาพิ่นเด้อบัดนี้ได้นี่เนาะเป็นเงินเพิ่นนี่ก็ได้มาทุกคนนีตามสมนํากันตอนนี้เฮากําลังเกียมกัวแบ้ทุกคนเนาะซอยจุซอยจุเพิ่นว่าซอยจแบเพิ่วนว่าน,นี่เมื่อเฮ็ดเ็นดีเพลงเพิ่นเนาะเเพลงหยังเพลงหยังเพลงนกกระเดาแล้วลก็ฮักสาวกุดหิน เพลงกระเด็นดาวสาวกุฏหินนะพ่อเพลงนกกระเด็นดาวสาวกุฏหินแล้วก็ฮักสาวดงผู้สีแล้วก็อันอดีอตฮักไต้หงม,มงแล้วก็เพลง,ลพลงอันนุ่มรถสชาตินุ่มชาวนาฮักสาวแม่ค้านะกว่าหลายเพลงเด่นไม่นี่ไม่นี้ชี้ไทยทำเพลงอย่างเมื่อนี้นะเมื่อนี้ชี้ไทยทำเพลงนกกระเด็นดาวแล้วก็เพลงฮักสาวกุฏหิน แล้วก็เอามาฟอ้อนนากันสามเพลงเอาติดตามน้ำต้มทุกคนนะเพื่อก็ได้ฝากผลงานเพลงนะทุกคนโอ้เพลงเพื่อก,ก็หลายลีทุกคนเลยเพลงก็ได้จือ้อนกับโบราณจะเพ่งอยังเพิงยาเนาะเพ่งเพื่อกระไดฝากไปกันลังใจในะเนาะเนาะทุกคนนะตอนนี้กำลังขัวแบ่ทุกคนตอนนี้กระไดเพิ่งเกลี้ยงเพชรขัวแบ่อยู่ตอนนี้กะหาฟืนนี่หาฟืนเนาะหาฟืนดังไฟปิ้งน้ำเนาะ ปิงนำต้มนำเนาะมันนี่โอ้จัดหนักจัดเต็มเลยเจ้าขอ,องผลงานเพลงพื่นนี่โอ้ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องจะได้เพลงเพลงพึ่นดังไหมให้กระเต,ต็งเนาะกินงัวเนาะนเพลงดังนี่หนึ่งล้านวิวนี่กินงัวได้หน,น,นึ่งล้านวิวนี่เลอ่าทุกคนนะตอนนี้เขากำลังเดินทางลงกไปเนาะเกี่ยมกีทายทำนอนเด็ดนี้เนาะเอาอยู่กลางทุ่งนาเลยเนาะแดดย่ำเศร้าทุกคนเลยละครเนากับอะไร บ้านเราเองเนาะีแต่คนลรอทุกคนเลยนาเกียมเกียมมองได้นี่เอาคักได้เอามุมงามมือกล้องมือกล้องทุกคนเลยเกียมโตอันนี้เนกำลังปรับมุมกล้องทุกคนเลยกล้องก็สองหน่วยพอได้กล้องเกียมวีฟืนนี่จะเต็มนิดหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ตอนนี้กำลังเข้าสากตอนนี้โทนเลยกระเดมจัดจัดแจงอยู่ยมมาม,มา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 ยืนเิบมุมแจกันหน้นาด้วยบ,บอตนั้นลบอ ào, thử bông con, chẳng qua mà nè. Đao giang điêu nè. con cái lầnแรก này. Khá là này, tao này, họ đang cái tinh ngay cái hết biếc này, nhong, bận nhong này. nhau เด้งเด้งเด้งโอยเยวเรียกนี่นี่น้ายเดการใดการนี่อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งเอฟซีทองดำพาโล่เนาะทางเมืองอะปล่อยโมนีลมาตายเพลงลูกเดาเออมาตายเพลงลูกเดาปล่อยปล่อยโมเดเนาะงานเพงผลงานเพลงนี่อาชิบูดนดอก บอกว่าเนี่ยมึงเคอได้สองสามมือเนี่ยเพลงนี่เป็นเพลงขายเพลงของแมงมุมขายเพลงแมงมุมเนาะแมงมุมมิวสิกอย่าลืมกดติดตามเด้ออ่ FC บอลทางแชาแนลอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราเนาะพิมพ์กับไปว่าแมงมุมแมงมุมเนาะแมงมุมมิวสิก ห้ามห้องว่าผู้พิหวังไหนพอกำบนุกระเดาแน่นอนอ่าอ่าเต็มดีเต็มทีพี่น้องอ่าอ่าทุกคนกำลังปิ้งน้ำตกแบททุกคนเลยตมข้างในพ่อมทางครอครัวเซฟพ่อหน่อยเนาะกำลังจัดแจงให้อยูนึกกินอยู่เซฟเพื่นกันดลจะได้กระเช้าแล้วปเองไ้ไล้ ก็จะได้กินแล้วเนาะเออซอจุนําบ่มีบ่ซอจูนนี่บ่มีเนาะมีแต่ปิงมีแต่ปิงเนาะเออปิ้งทอดอกจําแจ่วหีอ่าโน่นนั่นแหละแซ่บน่ะเออไปคนตาส้มกันต่อไปคนนี้คนตัวนี้กําลังเปลี่ยนมุมตัวนี้เนาะมงยาเป็นมุมมุมเบงนันมงยาเนาะมื้อนี้ย้ายมามุมเบงนี้บดนี้เนาะเออบ่ต้องบ่ต้องเก่งดอกเอาเต็มสติงเลยเต็มสติงเลย เราก็ถ mm ่ายเอ็มวีที่ว่าเสร็จสิ้นเนาะมีแต่มาหากินข้าวกินน้ำมาเนี่ยอันนี้ก็กำลังปิ้งอยู่นี่สามารถกันยเบิ้งนะติตามไว้มาดูสองเลยเงินเพิ่นเนาะเงินจะของเพ่งเพิ่น าทุกคนมากกำลังกกินข้าวคนต้มเครื่องในมันเป็นใส่ไปังเนาะกับทีมงานเัาเองในนี้เนาะทีมงานนกกประเด็จเดาต่อไปขอรับคับโลเนายทีมงานของเพื่อนเนาะมือกล้องเขาเมียนะไป็นบ่อนครับของขอผลงานเพลงเพื่อนเนาะกำลังกินอยู่ในนี้ก็ได้เอยากเต็มได้เพื่อนล้มเบ้ได้เพื่อนเนาแสดงโดยเคยโกบ่ ตัวประกอบรักไม่เท่าใหญ่อยู่นี่ล่องมาเลยพุดยันหนักกระเต็มไปเลยนี่ลมเบ้เพลงนี่เพลงหนาจะลมงัวเนาะเพลงหนาจะลมงัวเพลงหนานะถ้าเพลงนี้ดังเพลงหนาดังลมงัวเลยเห็นปะทุกคนนะตอนนี้เขายังีบเปลี่ยนไทยทำเพลงหักสาวคุณหินอีกเนาะเพลงนี้มีนางเอกได้เพลงนี้ได้มีนางเอกเอ็มวีพร้อมเลย ออกบ้านเขาเองนะเพลงนี่นะทุกคนนะตอนนี้เขากำลังเดินทางมาขัวอู้ขัวจมเนาะเพื่อถ่ายเอ็มบีเพลงสาวคุณหินต่อเนาะยังบบจบยังบบจบหาก็แล้วไปผลงานหนึ่งเนาะยังเหลือผลงานหนึ่งเนาะผลงานนี่มีนังเอกพร้อมผลงานนทุกคนเลยนี่ก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วเดี๋ยวนี้กำลังเดินทางมาเดี๋ยวเขาจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์เบิ้งผู้สาวเอ็มบีเนาะสาวสุนทรรมภูไทยเขาเนี่ยแล้วเนาะไปกันเลยทุกคนเลย ท่านทุกคนตอนนี้กันง่ายเพรีการปีนนวชิทายอยู่โคจมมาเปลี่ยนมาเป็นโคอู่ก่อนเนาะท่านจากโคอู่แล้วก็ไปโคจมท่านทุกคนเนาะนี่ก็เป็นนางเอกเอ็มบีเท่านั้นเนาะบ้านนางเอกนี่เนาะนางเอกเอ็มบีนี่แกสาวกุนหินเออเพลงฮักสาวกุนหินเพลงนี่ทุกคนเนาะเขาาเเปป็นผู้ไหยตยมณโซเออเตยมณโซเนาะเตยมณโซสาวกุนหินเออเฮียร์มาจีเขาสักเนาะโคอู่ท่าะทุกคนเนาะ ผู้ทิททยทำมันนี่แหละส้างมาได้หลายปีแล้วรูนี่กันเนาะสองพันห้าเออส้างตั้งปีสองพันห้าคือว่าหลายหลายปีเติบเนาะพันหงกสองพันหกเนาะอัลังด้มาสัางพลังมาส้างให้โอ้ดีดีดีมาห้าก็ได้ไเยอดีบ้างพ้อจะไปเอาเงินหง้าร ปัญหาหนึ่งกับพันธุ์เห็ดคุนเจอผู้เดียวการันต้องมานมาบุก้ามาผู้เดียวเลยเท่านี้เลยเขายังบุกเคยเจอได้มาช่วงก้อนเทียวมาลินนี้ปีบ็เคยเจอนี่นะลีไดลเทียนนี่นะ นี่เ <sympath is> รก็เริ่มถ่ายทำนาสัตวดแรกน้ำเปล่าคิเดียวสาวนะั่นี้เนาะจะคอยเอาสาวที่สองคนเนาะแต่เบิร์กเนาะติดตาม zoom ด้กันนั่ว่าคิวสาวจะเป็นไอะไหรเนาะสอบใหม่สอบใหม่เพื่อนก็ดีเราเกมโตเนาะสาวสาวห้องละเกมตัวเขาสากันเลยเอาคนแรกผ่านไปคนตัวไปผ่านมาคนตัวไปผ่านมาเนาะอ้าวเกือบต่ำกันเนาะเดี๋ยวคล้องย่ะสิ

ไปยิ้มไปธรรมดาไงบ่มีเพื่อหลายดอกอรเ็พงามธรรมดาสวงามนะอีกบโบใช่บ เอจเหลีอยงเออเอาครั้งนึงพี่เ้ยขนาดนี้นเพิกเ,เริ่มทายแล้วทุกคนเนาะเพลงเพ่งกับเพลงหักสาวกุ้นหินเพิงเพ่งกะไนกำลังเริ่มเหตุเอ็มวีมันนี่แนะ่นกกระเด็ดเด้านำทุกคนเลยสองพันเพลงนะเห็ุมั็นมันมน,นี่ทุกคนเลย เรียบร้อยเนาะสากนี่แต่ว่าสากนั่เหลือแต่สากทายทําอยู่ทางหมเนาะอันนี้ขู่ขัวเนาะ็จมเนาะประจำบ้านกุฏหินเขาเองเนาะมาจิตไทยทั้งขัวละตะลันรลดแรนหลายพดลงมาทายทั้งลุ่มอมาอย่างนี้ะี่จบพีมานั่งก็ได้ ยืนยืนยืนงอนหิน <magnesium> ค <ennen> ่ะผ <of bile> <anyway> ู้ดีโลดเขาเลยเขาเลยคือเกาคือเกาบุดสามแล้วนะตอนนี้เขาท่าย่ำเป็นรอบสุดท้ายนะทุกคนนะ่นี่งนะรอบนี้รอบสุดท้ายรอบนี้นะได้บบได้จึงเบิ่งแหละต้องได้แล้วมึงตรงนี่รอบนี้กันเดี๋ยวเขาเรลังขาดดาวเต้นเทาเนาะ เอาเนอะเอาแบบดิบๆเนาะไม่ได้ซ้อมกันซ้ำหรือมายอง od, เลย <illa ises anim Darwin> <a> <oon> <the> no. no. ่เ no. ป็นอะไรเน้นหมเนาะเก็บขขาสากเนะรอบนี้เรียบร้อยแล้วรอบนี้นะอืรอบนี้สำเร็จรอบนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียงนี่แหละมันหนาจังขาว หนาแห้งขาวได้เสียงมันได้เลยทาแสงแสงเพิ่มแสงเะอกระโกนี่ก็หกเซงแล้วนระ เดี <Cornell. S 2> ๋ยวเพิ่งเพิ่งมีโตูดแย่งแสียงต่างหาอีกโคมไฟอีกแสงของพ่อก็ใส่โคมไฟใส่คอจมเด้อทุกคนได้คอจมเลยนะคอจมประจับบบก้นหินเนี่ย อ่ะทุกคนน่าถือว่ารอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะที่การไทยทำของเราได้จบสิ้นลงไปแล้วทุกคนเนาะรอบสุดท้ายเลยพี่น้องขอโมขอบใจท่านผู้ชมเนาะฟังจบแต่ต้นจนจบครับสมไปเลยขอมบขอบใจหลายๆทางบ่าวทำเสน่ห์คนเนาะฝากกัดติดตามกด้องฝากดเซฟเพื่อกำลังใจคลิปต่อไปไว้ไหมท่านผู้ชมเนาะที่รับสมแต่ต้นจนจบเนาะขอบขอบใจที่เป็นกำลังใจให้บ่าวทำเสน่ห์คนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพิ่มฮิต คลิปโตไปทุกคนเลยผูติดต,ตามส้มคลิปโตไปพี่น้องเลยขอโมขอบใจหลายๆทุกคนบา,บาย